สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้นะครับน้องก็มีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับมาแบ่งปันให้พี่ๆอีกเช่นเคยครับสำหรับนี้ก็นะฮะจะมาเป็นตะกรุดนะครับปั๊มจีวรหัวใจเศรษฐีรุ่นแรก77นะครับนะฮะวันนี้ก็ปู่ศิลานะครับรุ่นนี้ออกสวนสงเกเปะหรือสวนสงหลวงปู่มหาศิลานี่เองฮะสำหรับนี้ครับ ใครชอบถูกใจนะฮะนะชอบนะฮะองค์ไหนรายการไหนนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วโอ่งตอนนี้เหลืออยู่6 7 6ใบสุดท้ายแล้วนะครับนะ เดี๋ยวนี้ครับเรามาเริ่มจากรายการนี้กันเลยครับนะมาเป็นนะครับ นี่ฮะจะมีอยู่2รายการนะพี่นะจะมีอยู่2รายการนะครับก็จะเป็นรายการนี้ฮะ นี่ฮะ จะเป็นสีเงินครับนะจะเป็นสีเงินนะส่วนเลขไปให้พี่ๆไปลุ้นเอานะครับก็จะมีปั๊มจีวรหลวงปู่นะครับปั๊มตามาเนี่ยแล้วก็นะครับแล้วก็จะมีสายสิญจน์นะครับนี่ฮะ จะมายกคู่แบบนี้ครับนะส่วนสีเงินนะฮะอยู่ที่300บาทนะครับสีนะออกสีทองจะอยู่ที่250บาทนะครับ นี่ฮะ นะครับนี่ประมาณนี้นะพี่นะครับสีเงินผมได้มาแค่4องค์นะครับนะองค์ละ300บาทนะครับสีทอง400สีทอง250บาทนะครับสีทองมีประมาณ10องค์นะครับได้มา10องค์นะครับหมดแล้วหมดเลยนะนี่ครับสีเงินมีแค่4องค์นะครับ4รายการเท่านั้นนะครับนะ ถ้าพี่ๆชอบถูกใจนะครับนะชุดไหนรายการไหนนะเดี๋ยวพี่ผมอาจจะไม่เลือกเลขให้นะครับนะเดี๋ยวผมหยิบสุ่มมาให้เลยนะครับเพราะเลขคล้ายๆกันนะครับนี่ฮะมี10รายการนะสีเงินมี4องค์นะครับสีเงินมี4องค์นะครับนะใครชอบสีไหนแจ้งมาได้นะครับนะมีจำนวนจำกัดนะครับ ต่อมาครับขอเสนอโอ่งนะครับโอ่งนะครับนะ โอ่งนะครับก็นะครับจะนะฮะมีอยู่ประมาณ6องค์นะครับมีประมาณ6องค์สุดท้ายนะครับนะนี่ฮะ นี่ฮะมีอยู่6องค์สุดท้ายใครรับนะ ถ้า7องค์นะครับมี7องค์สุดท้ายใครรับแจ้งได้นะครับ นี่ฮะ นะฮะเป็นรุ่นนี้นะครับของรุ่นนี้นะครับเวลาพี่ๆทุบนะนี่ฮะ นี่เวลาพี่ๆทุบมานะครับ นี่ฮะก็จะเป็นลุ้นนะครับรายการตามนี้เลยนะครับรายการตามนี้ลุ้นรายการตามนี้เลยนะฮะ นี่ฮะใบละ350บาทเท่านั้นนะพี่นะใบละ350บาทนั้นอันนี้แบบที่ผมเปิดโชว์เมื่อวานนี้ครับนะใครจะรับแจ้งได้ครับ250พระอยู่นี้นะเดี๋ยวผมปิดให้เดี๋ยวผมจะปิดหาอะไรปิดให้นะครับ250ใครรับที่เปิดแล้วแจ้งได้นะครับ นี่ครับส่วนองค์นี้ครับคือยังไม่เปิดนะครับนะแจ้งได้ครับ350บาทนะฮะใบละ350บาทครับนะนี่ฮะมีพระไปลุ้นพระข้างในนะครับลุ้นเนื้อลุ้นรายการด้านในนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ สุดยอดเกจินะครับนะภาคใต้นะครับนะ ดูฮะ นี่พระอาจารย์อดิเรกด้วยนะนี่ฮะลุ้นเนื้อนะครับลุ้นรายการลุ้นลงยา นะฮะ นี่ฮะ เก็บได้เก็บไม่ได้นะเหรียญหล่อโบราณเหรียญรวงข้าวนะครับใส่องค์บรรจุองค์นะครับ นี่ฮะหลวงปู่อิ่มนะครับ ใครรับแจ้งได้นะครับมีอยู่7องค์สุดท้ายนะครับองค์ละ350 บาทเท่านั้นนะครับ นะฮะ นะครับนะสำหรับวันนี้นะฮะก็น้องมาแบ่งปันนะครับก็ตะกรุดนะครับตะกรุดก็มีทั้งหมด14ดอกเองนะครับสีทอง10นะครับสีเงิน4นะครับตะกรุดสีเงิน300นะครับแล้วก็สีทอง250 บาทนะครับองค์ใบละ350 บาทนะครับองค์ใบละ350 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็นะครับ ถ้าหากใครชอบถูกใจรายการไหนครับนะแจ้งกันเข้ามาได้นะครับจัดส่งฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะ ครับ ส่วนท้ายคลิปนะครับนะจะขอมานะฮะอัปเดตให้พี่หนึ่งกันครับผมมี นะครับ เจ้าสัวนะครับเจ้าสัว นะครับนะเข้ามาอีกประมาณ7รายการนะครับเป็นเจ้าสัวเหนือดวง2แผ่นดินครับ มหาวิธีพระธาตุพนมครับ88เป็นติคณาจารย์นะครับนะหลวงปู่ได้เมตตาเขียนยันตรงนี้นะฮะ หลวงปู่ศิลาได้เมตตาเขียนยันนะครับ88เกจิคณาจารย์นะครับผมได้มาทั้งหมดนะครับ7ลุ้นนะฮะ7รายการนะครับกับเจ้าสัวเหนือดวงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ องค์ละ250 บาทนะครับองค์ละ250 บาทนะครับรุ่นนี้ก็จะลุ้น3พิมพ์นะครับ รุ่นนี้ก็จะลุ้น3พิมพ์นะครับมีพิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมกำลังเปิดให้ดูนะฮะ สักครู่นะครับพี่ๆนะ เป็นพับปิดตานะครับ แต่แป๊บนึงนะครับนะ เจ้าสัวเหนือดวงนะครับรุ่นละ250 บาทเองพี่นะครับ ซีเดิมนะครับหายากนะพี่ตอนนี้นะพระออกมาตั้งแต่ปีนะพระออกมานานแล้วพี่นะเกือบ2 ปีแล้วมั้งพี่รุ่นนี้นะ พุทธาภิเษกวันที่8 เดือน 8นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ กำลังดูโบชัวให้นี่ครับ ที่ผมเคยเอาหน้ากากรายการหน้ากากมาเปิดเนี่ยนี่ประมาณนี้ครับ นี่ฮะย้ำว่าลุ้นทั้งหมดนะครับ นี่ฮะลุ้นประมาณนี้เลยนี่ฮะลุ้น นี่ฮะลุ้นเนื้อนะครับนี่3พิมพ์พี่นะพิมพ์จัมโบ้พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูใบรายการสักครู่นะฮะ เอาไปลุ้นกันพี่นะเอาไปลุ้นกันลุ้น250 บาทนะครับ นะฮะถ้าได้รายการเด็ดๆโดนๆนะทักมาได้นี่ฮะ นี่คือลุ้นทั้งหมดพี่นะครับ จะประมาณนี้เลยนี่ฮะ นี่นะครับ ก็จะมีตะกรุดหน้ากากทองคำตะกรุดทองคำนะครับ แล้วก็ฝังเม็ดยานะครับ ฝังเม็ดยารูปปู่แล้วก็นี่รายการเซอร์ไพรส์นะครับ แล้วก็มีรายการเนี่ยตะกรุดเงิน ตะกรุดทองที่เรามาเปิดกันนะครับ แล้วก็หน้ากากเงินหน้ากากทองที่มาเปิดนะครับ แล้วก็รายการนี้ครับนะจัมโบ้พิมพ์กลางพิมพ์เล็กเนี่ยฮะ ลองเลือกดูพี่นะฮะลองเลือกดูนะครับ องค์ละ250 บาทครับมี7องค์นะฮะนะสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะท้ายคลิปนะฮะพี่นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะโอ่งนะฮะให้ไวนะพี่นะหมดแล้วหมดเลยนะครับนะนี้กราบขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบพระคุณมากครับ